ทำให้ตรงกลางเนี่ยหมดดูตรงข้างครับผมทุกคนข้างยังไม่ได้ใช้อะไรเลยยังไม่ได้เทโค้งอะไรเลยดู โอ้ เท่ โหเอ็กแม็กโคตรเท่อะครับแกแต่งสไตล์ S1000 ใส่ให้ถูกนะลายยางถ่วงล้อทำให้เป็นด้วยครับโอเคนะเป็นนะถ้าไม่เป็นโทรมาเดี๋ยวบอก
มาทำเลย
โอ้ ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Layzaracing นะครับผมวันนี้ว่าด้วยเรื่อง Ducati V4 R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  ทุกคนก็จะเห็นผมลอยบ่อยๆนะแล้วการที่เราลอยบ่อยๆนะครับผมมันก็ส่งผลเสียมายังยางของเรานะครับผมซึ่งมันก็จะกินแต่กลางตรงนี้เวลาเราเปิดปืด ปืดยกล้ออย่างนี้นะครับมันก็จะมีการปั่นของยางกินยางเยอะนั่นเองทำให้ตรงกลางเนี้ยหมดดูตรงข้างครับผมทุกคนข้างยังไม่ได้ใช้อะไรเลยยังไม่ได้เทโค้งอะไรเลยดูปุ่มวัดยางตรงนี้ยังลึกอยู่เลย <laughs> แต่ตรงกลางครับผมมันเริ่มไปแล้วเห็นไหมมันเริ่มโผล่ยางแล้วมันอันตรายนะครับผมซึ่งทำให้เราแบบขี่ไปแล้วเบิดตูมได้
มากแล้วเนี่ย เฮ้ยไอสัตว์นะเฮ้ยนะนะนะ
นะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะไปเปลี่ยนยางเปลี่ยนเฉพาะยางหลังได้โอกาสขับรถใหม่เพื่อริ่งใหม่นะครับผมขี่รถไม่ถึง2เดือนยางหมดครับไม่ถึง1,000 โลด้วยซ้ำมั้งมาดูกันว่าขี่ตอนนี้มันจะร้อนแค่ไหนตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะครับ5 โมงเย็น แต่ตอนนี้ต้องเรียกว่า5 โมงร้อนแล้วกันไม่ใช่5 โมงเย็นละ5 โมงร้อนอารมณ์มันก็จะใหญ่ๆขึ้นนะครับผม มองดูตรงนี้ใหญ่ขึ้น ซึ่งเบรกหน้าเราก็ยังไม่อยู่ดีเลยขอบคุณครับ เบรกหน้าเรายังไม่อยู่ดีนะครับเพราะว่าจานเพิ่งจะใส่ ก็ลื่นๆหน่อย ตอนนี้คือเรียกว่าไป run-in จานเบรกแล้วกัน อันนี้คือผมเบรกหน้านะทุกคน เพื่อให้ จานเบรกมันเสียดสีกับผ้าเบรกเยอะๆมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นเพิ่มขึ้นมา มองเห็นว่าตัวใหญ่ๆหน่อย แต่เบรกยังไม่ค่อยอยู่นะครับเพราะว่าจานยังไม่สึก มันยังไม่ทำความคุ้นเคยกันมันยังไม่จีบกัน ยังไม่ได้กัน โอ้ เท่ เบรกยังไม่ดีซิ่งยังไม่ได้ เดี๋ยวคลิปเหลือง เดี๋ยวเบรกคงใช้ไปสัก 40-50 กิโลก็คงจะโอเคนะครับตอนนี้กำลังให้ผ้าเบรกกับจานเบรกทำความรู้จักกัน มันลอยไม่ค่อยดีอะครับผมทุกคนปีกมันชอบแบบกัด แบบดันลมลงมาครับผมแรงกดนะครับผมแรง downforce มันกดด้วยปีกอะครับ downforce ของปีกนะครับมันจะใช้งานได้มันก็คือใช้งานได้เลยแหละแต่มันจะมีผล ตอนความเร็วประมาณ220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยมันจะดับเครื่องดับไปเอง นะครับมันก็ คือ downforce เนี่ยมันจะมีผลตอนเราขี่ความเร็วมา220ขึ้นไป250ถึง299มันจะมีแรงกด ตรงด้านหน้านะครับผมประมาณ20ถึง30กิโล คือเหมือนเอาอะไรมาถ่วงตรงเนี้ย ประมาณนั้นนะครับผลก็เรียกว่าประโยชน์ของปีก อย่างนักแข่ง MotoGP อ่ะเขาใช้แล้วจะติดกัน หมายถึงติดใจนะ มันจะช่วยดันรถมันจะช่วยควบคุมรถง่ายเวลารถมีความเร็วสูงๆ เวลาเบรกกระทันหันนะครับ โอ้เบรกเริ่มอยู่ดีแล้วทุกคนยังขี่ได้ยังไม่ถึง5 กิโลเลย ถ้าผมเกิดทันในยุค MSX ผมก็คงจะได้ซื้อ MSX มาขี่ช่วงนั้น เนี่ยเป็นวัยเรียนประมาณ จบม.ปลายพอดีแล้วก็วางมือจากJRS แล้วก็ Sonic <laughs> แล้วก็เล่นคลิกนะครับช่วงนั้นก็คือเรียนอย่างเดียวเลยไม่ค่อยได้แต่งรถเลย วัยเรียนนี่คือบอกตรงว่ากินแล้วก็เรียนแล้วก็เที่ยวเรียนกินเรียนเที่ยวนะครับผมไม่ค่อยได้แต่งรถเลยจะมาเล่นรถอีกทีหนึ่งตอนจบ เรียนจบทำงานแล้วก็ซื้อดูคาติเอ้ยไม่ใช่ ซื้อ Z800 ก็ได้ขับตอนนั้นแหละตอนนี้ทำงานนะครับ ทุกคนแบบได้เล่นไว้ผมกว่าจะได้ขี่บิ๊กไบค์อายุ26เลยนะ บางคนอายุ15ก็ได้จับบิ๊กไบค์แล้วทุกวัน เข้าโค้ง108นะครับเพื่อนๆ เฮ้ย ทำไมมันร้อนขนาดนี้มีคนบอกผมว่าร้อนโคตรๆเลยนะครับ aerodynamic ตรงเนี้ยมันจะเป่ามายังขาพอดีตรงแข้งตรงนี้พอดีเลยไอ้เชี่ยขนหน้าแข้งกูออกแน่นอนไหม้หมดแน่นอนเนี่ยมันออกตรงเนี้ยลมมัน aero มาตรงเนี้ยแล้วก็เป่าขาตรงนี้พอดีเลย ไม่รู้นะครับ ร้อนรอรอต้องท่องไว้ว่ารอรอร้อนรอร้อนรอร้อนร้อนรอ รอก็ต้องร้อนร้อนก็ต้องรอรอทนรอเพราะเราอยากรอเลยต้องทนร้อน ทนเอาไงแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูจานเป็นไง จานเริ่มดำละนี่คือ เบรกได้แล้วนะครับก่อนหน้านี้มันจะขาวไปหมดเลยเฮ้ยพี่เขาต้องเป็นนักกล้องแน่ๆเลยเห็นขากล้องไหมทุกคน ปกติเวลานี้รถก็ต้องติดแล้วนะ เมื่อไหร่โควิดจะออกหักออกไปสักทีกูอยากไปเที่ยวแล้วเนี่ยอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดหาพี่ๆน้องๆแล้วเนี่ย โควิดมันเป็นโรคที่ทำให้เราห่างญาติห่างเพื่อนฝูงนะครับ มันทำให้คนเราแบบ อารมณ์แบบเห็นแก่ตัวมากขึ้นเลยนะครับเนื่องจาก หนึ่งเราแบบ ต้อง save ตังหลายๆอย่างว่าจะอยู่ได้ไหมกินดีไหมเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่มีงานให้เราทำนะครับต่างคนก็ต่างหวงจากเคยขอยอดผักข้างบ้านเอาไปลวกแกงได้ก็ทุกวันนี้ก็ขอกันไม่ได้แล้ว นะครับแล้วก็ พี่น้องเขาก็ไปหากันไม่ได้นะครับแทนที่จะเอาผลไม้อะไรไปฝากกัน อะไรแบบนี้ก็ลำบากละก็ต้องกักตัวใครกักตัวมันเสพกันทางสื่อโซเชียลกันซะส่วนใหญ่ว่าเป็นอะไรยังไงเนาะแต่มันก็ทำให้เรารักตัวเองมากขึ้น รัก ธรรมชาติมากขึ้นจริงไหม รับผิดชอบมากขึ้น หล่อเลย ว้าวอะ ตอนนี้ร้อน มีคนเตือนผมพี่เล V4R ผมเลิกใส่แล้วผมใส่แฟริ่งเดิมคืนแล้วทำไมร้อนมาก ผมว่ามันจะร้อนขนาดไหนวะหล่อเอาทนเอา ได้หรอ แม่งที่ไหนได้ร้อนจริงๆครับทุกคนมันร้อนยี่เชี่ยเลยฝากด้วยนะครับผมแต่วิบากนะครับตอนนี้แขนผมยังไม่หายนะครับแขนขวา ยังเจ็บอยู่เลยเวลาตกหลุมกระแทกก็เจ็บนะครับมันเลยขับวิบากไม่ได้กายภาพมา2 เดือนแล้วยังไม่หายเลยนะครับน่าจะหายช่วงเดือนที่3ที่4นี่แหละ โอ้โหเอ็กแม็กโคตรเท่อะครับ โคตรสุดนะพี่แกแต่งสไตล์ S1000 ดูมีไอ้ตรงนี้ด้วยอันนี้น่าจะเป็น stand ปะหรือกันล้มอ๋อน่าจะกันล้มของเรามีแต่โช้คของแกเป็นโช้คอะไร MW อะไรไม่รู้แกแต่งสุดว่ะดูคาร์บอนด้วยบางคนหลังเน้นน้ำเงินแดงขาว ขอชมอะไรแต่งหน่อยนะพี่ เบรกหน้านิชินจานแต่งโช้คโอลินโคตรสุดอะ ไหนไอหยกเหรอวะ ให้หยกเอายางมาให้ ยกล้อบ่อยโพดยางหลังหมดเปลี่ยนยางหลังให้หน่อย ขอบคุณขายให้นักแข่งได้ไหมเราใช้แต่ตรงกลางนักแข่งเขาใช้ข้างๆใช่ไหมอ๋อนักแข่งเขาใช้ฝั่งข้างไงดู
เขาซื้อใหม่
ฮะ นักแข่งมันก็จะให้เราใช้กลางใช่ไหม <laughs> เนี่ยข้างก็ขายข้างให้มันไงรอไหมแฟริ่งใหม่รอไหม
มันไม่เหมือนนะเหมือนเก่านะ
มันจะเหมือนได้ไงมันมีปีกกันมีนี่ไง V4R ไง
รอดิ
รอเนาะ สุดไหมจานเบรกใหม่
แจ๋ว
สุดไหมรอไหมเนี่ย
รอดิ
ชิวหน้าก็ใหม่แต่ง สุดไหมปีกคือขี่ประมาณ20ปกติมันจะเหยียบพื้นใช่ไหมอันนี้มีแต่จะลอยขึ้นอย่างเดียวเลย ใช่เพราะปีกเป็นบินฮะ เรากระแทกใส่เลย อย่าให้เป็นรอยนะเป็นรอยคิดจุดละ 5,000 ไม่ต้องเป็นอะไรดีละ <laughs> 5,000 ก็ไม่คุ้มใส่ให้ถูกนะลายยางถ่วงล้อทำให้เป็นด้วยครับโอเคนะเป็นนะถ้าไม่เป็นโทรมาเดี๋ยวบอก
มาทำเลย
<laughs> ไปหาอะไรเย็นๆกัน ไปเจอกันขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับ จัดไปไปเคลียร์ให้ด้วยนะ <laughs> ก็เนี่ยครับทุกคนเราเปลี่ยนยางใหม่เรียบร้อยแล้วเป็นไงพร้อมเปิดครับนี่แหละคือยางใหม่0โลครับผมกิ๊กกิ๊กเลย 200/60 นะครับผมแก้มก็จะสูงขึ้นมาแต่มันก็จะพอดีกับล้อเดิมที่ติดกับ V4 มา V4 ก็จะติดกับAirbo Super Corsa ตัวนี้เลย SP version 3 ก็จะติดตัวนี้มาเลยนะครับผมวิธีดูยางปีอะไรก็มาดูตรงนี้อาทิตย์ที่ 43 สัปดาห์ที่ 43 คูณ 7 เข้าไปก็จะรู้ว่ามันเป็นวันที่เท่าไหร่เดือนเท่าไหร่นะครับผมปี 20 นี่เขาดูตรงนี้ SP นะครับตัวเดิมเรามันเป็น SC มันก็เลยค่อนข้างที่จะหมดไวเราเลยใช้เป็น SP ดีกว่าแข็งหน่อยแต่หนึบข้างแข็งกลางหนึบข้างประมาณนั้น compound เป็นยาง compound โอ้เปลี่ยนยางแล้วแรงขึ้นเลยครับทุกคน โค้งง่ายมากถ้าเปลี่ยนล้อหน้าจะเข้าโค้งง่ายกว่านี้นะครับผมถ้ายางไม่เหลี่ยมมันจะเทโค้งง่ายรู้สึกเบาถ้ายางเหลี่ยมเมื่อไหร่มันจะรู้สึกแบบฝืนๆเบรกเราอยู่ดีกว่าเดิมครับผมเพราะว่าได้จานเทพ จานเทพเบรกเทพทีนี้เหลือแค่ไล่ชุดสายนะครับผมเพราะว่าข้างบนปั๊มบนก็เป็น รัสเซียเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ไล่สายเท่านั้นเองนะครับสำหรับเบรกหน้าของเรา สวนรักนะครับผมด้านขวามือเป็นอนุสาวรีย์คุณย่าโม นี่แหละสวนรัก ริซ่า ริซ่าในคนประคนชัยเหมือนหยกซ่าไหมวะริซ่า <laughs> โอ้สู้หยกซ่าได้ไหมริซ่า ริซ่าขี่บิ๊กไบค์เหมือนหยกซ่าเป็นไหมริซ่าเดี๋ยวบอกให้เขมรหยกตัดผมทรงริซ่าซะหน่อยมันเต้นไม่เป็น ทำไมมันร้อนจังเลย <laughs> ปกติผมไม่เคยบ่นนะว่าร้อนอ่ะ วันนี้ต้องบ่นนะครับทุกคน โอ้ทุกคนขาวมาก โอ้ ขาวโบ๊ะ รถไฟจะมาโคราช ใช่ยางใหม่นี่มันลอยดีไป เฮ้ยวีฟอร์เว้ยเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> มาแต่งเว้ยเฮ้ย มาแต่งเลซ่าทุกคนอยากจะบอกครับหยกซ่าขับครับ เฮ้ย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  ยกล้อโชว์นิดนึง ลักไก่ทุกคนอย่าหัดทำตามนะบอกเลยไม่ดีโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ยังไปปิดอยู่บ้านดีกว่า โคตรเท่ โอ้ยร้อนขา ขอบคุณครับ โอ้เลยบ้านตัวเองโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์เช่นเคยนะผมใครยังไม่กดก็กดให้ผมหน่อยเห็นไหมสติกเกอร์ที่ติดล้อออกหมดแล้วเปิดทีเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมทุกคนเมื่อกี้นี่เห็นไหมทุกคนดูมาถึงนี่เลยทุกคนนี่เห็นไหมถึงขอบล้อเลยอ่ะคนหาอะไรมันเก่งแบบนี้ก็สุดเลยครับเพื่อนๆโคตรหล่อครับเพื่อนๆฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยฝากทั้งช่อง X1 และ X2 ด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ What?